สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command Conquer Red Alert 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ช่วงนี้คนก็จะเล่นโหมด Red Alert 2 ภาค เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาคหลักนี่กันบ่อยหน่อยนะฮะ โอเค วันนี้เราอยู่กับคุณเยานะฮะ เป็นอิรักสีแดงนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับคุณเบสจากแคลน GG นะครับ เป็นอิรักสีฟ้านะฮะ และตรงนี้ไอริส 1998 อิรักสีเขียวนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คุณจิลนะครับ เป็นอเมริกาสีส้มนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Distant Quasar นะครับ ซึ่งเป็น map ที่ ไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาสักเท่าไหร่นะฮะ นานๆทีนะครับ จะมีคนหยิบ map นี้มาเล่นกันนะ <coughs> โอเค ขออภัยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมประเภททีม 2-2 เช่นเดิมนะฮะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าเขาแบ่งยังไงนะฮะ แบ่งเป็นซ้ายขวาหรือว่าบนล่างนะฮะ ก็ดูไปก่อนนะครับ โอเค ผมคิดว่าน่าจะเป็นซ้ายขวา โอเคครับ ชัดเจนนะ ซ้ายขวา เพราะว่าหมาสีแดงมันไปฆ่าหมาสีส้มนะฮะ จังหวะเมื่อกี้ แล้วตอนนี้ฝั่งสี อันนี้สีอะไรอะ สีฟ้าใช่ไหม โอเค โอ้โห ฟ้ากับเขียว แล้วพอเป็น unit ตัวเล็กๆ อย่างแมงมุมหรือหมาเนี่ยมันดูสียากนะฮะ อย่างที่ผมเคยพูดไว้บ่อยๆนะครับ นั่นแหละฮะ โอเค แล้วยังไงครับ ถูกสกัดไว้ได้นะ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ก็เช่นกันนะครับ แต่ว่าฝั่งสีแดง เอ้า แมงมุมสีแดงมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ ส่วนสีเขียวก็ส่งแมงมุมออกไปนะครับ ยังไงครับ ไรโน่ออกจากบ้านยังไม่ได้นะครับ ต้องหาจังหวะหนีดีๆนะครับ รถเก็บแร่ยิงไปได้แค่ดอกเดียวนะฮะ ไม่แตกนะครับ ถ้าเป็นภาคยูริเนี่ยมันจะยิงแมงมุมทีเดียวแตกนะฮะ แต่ว่าภาคหลักนะครับ ภาค Red Alert 2 เนี่ย มันต้องยิง2ทีนะฮะ อย่างนี้คุณเบสต้องสร้างลานซ่อมแล้วนะครับผม ไม่สร้างไม่ได้นะ ไม่งั้นเคลียร์แมงมุมไม่ได้นะครับ รถเก็บแร่แตกนี่คือสาหัสนะฮะ ในช่วงต้นเกมอย่างนี้ โอเค เคลียร์ได้เรียบร้อยนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ แดงกับส้มนี่ก็โอ้เดือดกันอีกแล้วนะฮะ ไรโน่มาอย่างเดือดเลยฮะ ฝั่งสีส้มนี่ก็ Rocketeer มาแล้วนะฮะ มา Rocketeer คนเดียวมี Grizzly ด้วย แล้วก็มีกำลังเสริมด้วยนะครับ พลร่มทหาร GI 8 นายนะครับ ยังไงครับ ฝั่งสีส้มนี่ถูกบังคับให้ต้องขายโรงเก็บแร่ทิ้งเลยนะฮะ ณ จุดนี้ ส่วนทีมงานฝั่งล่างยังไงครับ ก็ฟาร์มอยู่นะ เอาสีเขียวเคลื่อนทับแล้วนะครับ แล้วฝั่งสีฟ้าว่ายังไง กะจะออกจากบ้านนะครับ แต่ออกไม่ได้นะ สีฟ้านี่มีรถถังอยู่แค่ 4 คัน 5 คัน เอา 1 2 3 4 5 6 นะฮะ ฝั่งสีเขียวมี 6 นะฮะ แต่ดูทรงแล้วสีส้มนี่ค่อนข้างลำบากนะ จังหวะนี้ แต่ดูทรงแล้วคุณจิวเนี่ยดูเรียกว่าอะไรนะช่ำชองมากขึ้นเลยนะ <laughs> ช่วงนี้หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับผม โอ้ฝั่งสีแดงสร้างลานซ่อมด้วยนะโดนแมงมุมหรือเปล่าฮะอาจจะใช่ <laughs> แล้วตรงนี้โอ้ฝั่งสีแดงย้าย MCV ลงมากลางข้างล่างนะฮะ โอ้แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจขนาดนั้นนะฮะเพราะว่ากองกำลังป้องกันเขาก็มีเยอะอยู่นะครับนี่ วางป้อมวางรถถังมีการปั๊มทหารเกณฑ์ออกมาด้วยนะฮะแต่ว่าตรงนี้นี่เหลืองทุยเหลืองอะไรล่ะฟ้ากับเขียวนะฮะอย่างเดือดเลยนะฮะอย่างเดือดเอาบึ้มไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ โอ้ อันนี้ยังไงสีฟ้าไหลขึ้นมาบนนี้ ปึ๊บ โอเคเอามายิงแล้วฮะเอาแล้วสีเขียวปล่อยให้เขาเข้าบ้านได้ยังไงเนี่ยโอ้โหคือจริงๆสีเขียวคนวิ่งตามเขาขึ้นไปนะฮะ โอ้เรียบร้อยครับกองทัพสีเขียว เหือดแห้งหมดแล้วนะฮะจังหวะนี้ยังไงครับแล้วคุณก็ไปกดซ่อมโอ้โห เรียบร้อยครับฝั่งสีเขียวไปแล้วนะฮะชัวร์ครับคุณแอริส ตรงนี้GI โอ้โหมี GI ตั้งป้อมอยู่บนหน้าผา โอ้โหยิงไกลอยู่นะฮะเนี่ย สกัดทหารเกณฑ์ไปได้อยู่นะฮะแล้วตรงนี้ว่ายังไงฝั่งสีเขียวฝั่งสีเขียวไม่ยอมแพ้นะครับคุณไอริส โอ้โห เจอคุณเบสระดับโปรระดับประเทศนะฮะ เรียบร้อยครับโอ้โหยังกันบ้านได้อยู่นะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยแล้วฝั่งสีฟ้า MCV อยู่ไหนขายทิ้งนะครับ น่าจะขายทิ้งนะดูทรงแล้วเพราะว่ามี engineer ออกมาด้วยนะ แล้วตรงนี้โอ้โหสีเขียวกันบ้านไม่ได้นะครับอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าหอปริซึมด้วยก็ได้นะ แต่ว่าตรงนี้นี่สีแดงจะเข้าแล้วครับจังหวะนี้ GI โดดล่มลงมา ตั้งป้อมนี่ยังไม่เสร็จเลยฮะตายก่อนเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหตอนนี้ทหารเกณฑ์3บั้ง โอ้โหแล้ว GI 3บั้งยิงไรโน่แตกโอ้โหแตก2คันเลยครับอย่างเดือดอ้าวตายไปแล้วนะ โอ้โห คุณจิวตอนนี้มีโรงรถอยู่2โรงนะฮะโอเคเรดาร์ยังอยู่นะถ้าเรดาร์หายไปเนี่ยคนที่ได้เป็นพันธมิตรนี่ถือว่า เจ็บปวดนะฮะ ไม่มีกำลังเสริมนะครับ แล้วกำลังเสริมที่ว่ามันเป็น unit ฟรีด้วยนะฮะแค่ใช้เวลา cooldown นะ เปลี่ยนจากการเสียตังค์ไปเป็นเสียเวลาแทนนะฮะ เปลี่ยนไปเป็นเสียเวลาอย่างเดียวประมาณนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูทางด้านล่างนี้ก่อนนะ ว่ายังไงครับสีฟ้านี่ใครนะอ๋อคุณเบสนะฮะคุณแอริสอย่างเดือดเลยครับฝั่งสีฟ้านี่มีทั้งรถทั้งม้าทั้งคนนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีเขียวนี่มีแค่รถอย่างเดียวแล้วฐานใหญ่ก็ไม่อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วสีส้มใช้ MCV ลงมาหนีตายแล้วฮะ เจอ Desolator นะครับโอ้โหเข้ายากนะฮะจังหวะนี้ Rocketeer เนี่ย อาจจะต้องปั๊มออกมาเยอะกว่านี้แล้วพิกัดโอ้โหกลางป้อมอัดหน้าบ้านด้วยฮะป้อมสอยนะครับ Rocketeer นี่ไม่ได้แล้วนะฮะส่วนฝั่งสีเขียวนี่ก็ย่ำแย่แล้วครับเอารถถังหายหมดแล้ว ยังไงครับ โอ้โหรีบประกอบเลยนะครับผมว่าจังหวะนี้รถถังนี่อาจจะ ไม่ไหวแล้วฮะจริงๆอาจจะต้องเป็นแมงมุมก็ได้นะฮะจังหวะเมื่อกี้แต่ว่าโรงรถไปแล้วนะครับ ออกเป็น Tesla Trooper ออกมาแทนนะ Tesla Trooper นะครับหน่วยต่อต้านยานเกราะของโซเวียตนะฮะในเกมภาค2นี้นะฮะ ภาค3ก็ด้วยแหละจริงๆแล้วแต่ว่าตอนนี้นี่ฝั่งสีส้มนี่คืออาการหนักนะครับ Desolator วิ่งเข้าไปในบ้านแล้วนะฮะ โอ้ปั๊มทหารก็ไม่ได้นะครับปั๊มรถออกมาเนี่ยมันก็โดน damage นะฮะ ตรงนี้ฮะเอ๊ะ อ๋อมี ได้ยินเสียงอ๋อ Pillbox อยู่นี่ โอ้โห Pillbox อยู่หลังต้นไม้ ป๊าด ซ่อนไว้ดีมากนะมองแทบไม่เห็นเลย แล้วฝั่งสีเขียวว่ายังไงครับคุณไอริส1998โอ้โหตอนนี้ เงินหมดแล้วกองทัพเหลืออยู่แค่นี้นะฮะ แล้วฝั่งสีฟ้าว่ายังไงไม่สนใจนะฮะ ไหลขึ้นไปหาสีส้มเลยนะ <coughs> ยังไงสีส้มจังหวะที่ฝั่งสีแดงนิ่งเฉยนะฮะเข้าประจันบานนั่นแหละ ประจันหน้ากันอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าฝั่งสีส้มในตอนนี้คือแย่แล้วฮะต้องรับศึก2ทางนะฮะ สีฟ้าก็มาจากด้านล่างนะครับแล้วก็มีข้างบนสีแดงด้วยนะครับแล้วสีแดงนี่เขามี Desolator ด้วยนะฮะ โอ้โห แล้วยังไงครับจังหวะนี้ ยิงไประเบิดบึ้มเรียบร้อยนะฮะรถเก็บได้ก็แตกไปอีกคันหนึ่ง ผมว่าสีเขียวนี่ ไม่รอดแล้วฮะ <laughs> อาจก็คงต้องกดยอมแพ้นะครับดูทรงแล้วตอนนี้ฝั่งสีฟ้านี่คือสั่งรถถังไปหาคุณจิวสีส้มเลยฮะแล้วก็สั่งทหารเกณฑ์ของตัวเองนี่ เข้าฐานสีเขียวนะยังไงครับฝั่งคุณจิวกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับโอ้โห อย่างเร็วเลยนะฮะโอ้โหยังไงก็สู้ไม่ได้ครับคือ คุณเจ้านี่เขาแบบ ดุดันมากเลยนะครับเอา MCV มากางด้านล่างแล้วก็ต่อฐานมา กดดันหน้าบ้านอย่างนี้นะฮะ แล้วสุดท้ายชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเบสฝั่งสีฟ้าแล้วก็คุณเจ้าฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ